ครับวันนี้เรามาดูที่แปลง นี่หน้าแปลงโฉนดยาวๆเนี่ยยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ไร่สิบห้าตารางวาบ้านสามพร้าวนะครับจังหวัดอุดรธานี ท่านที่ชื่นชอบ ที่หน้ากว้างๆนะครับด้านหน้า เลี้ยวขวามานิดนึงก็จะเป็นซอยถนนคอนกรีตนะครับ จะทะลุออกข้างวัดบ้านสามพร้าวไปเส้นอุดรธานีสามพร้าวดอนกลอย นั่นแหละครับทะลุไป พิบูลรักษ์ นะครับ แปลงนี้ขายยกแปลงนะครับ ยี่สิบสี่ไร่ สิบห้าตารางวาเนี่ยเราขายที่สิบแปดล้านนะครับสิบแปดล้าน ค่าภาษีค่าโอนก็คนละครึ่งส่วนค่าในหน้าก็ สามเปอร์เซ็นต์ รถเยอะนะครับวิ่งผ่านไปผ่านมาเสาไฟสามเฟส นะครับ เสาไฟสามเฟส ถ้าตรงไปที่รถอ่าเนี่ยมาเนี่ยก็จะไปออกหนองใส ไปบ้านหนองใส ไปหนองนาคำนะครับตรงไปด้านหน้านี้นะครับ โฉนดใบเดียวเลยนะครับสิบสี่ไร่ ยี่สิบสี่ไร่ สิบห้าตารางวา ขายกันยกแปลงเลยนะครับสิบแปดล้านนะครับ บรรยากาศ เขาก็ทำบ้านสวนกันแบบนี้นะครับโซนนี้ นี่เลยนะครับ